สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการมองชลครับวันนี้เรามาออกนอกสถานที่กันครับผมอยู่ที่เกาะล้านครับซึ่งเกาะล้านแห่งนี้นะครับปริมาณนักท่องเที่ยวมากขึ้นทุกวันทุกวันครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็ชาวยุโรปนะครับ นิยมมาเที่ยวเกาะล้าน ประเด็นหนึ่งที่ เราเป็นห่วงก็คืออุบัติเหตุทางน้ำครับซึ่งเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับการบริหารจัดการจะเป็นอย่างไรเราได้มี ส่วนหนึ่งครับที่เป็นภาคเอกชนเข้ามาร่วมมือนะครับในเรื่องของการจัดองค์ความรู้ให้กับชาวบ้าน แล้วก็คนในชุมชนนะครับ วันนี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาครับ ท่านนายแพทย์ศรีราชโลหะชิตานนท์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ โอ้
สวัสดีครับ
ถ้าดูจากสภาพนะครับเกาะล้านแห่งนี้ครับคลาคล่ำด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เราได้มีองค์มอบองค์ความรู้ให้กับชุมชนให้กับ บุคคลนะครับ ที่อยู่บนเกาะนี้ยังไงบ้างครับในโครงการ iRescue เนี่ยครับ
ครับสำหรับโครงการ iRescue ซึ่งเป็นโปรแกรม training นะครับเราก็มองเกาะล้านเป็นพื้นที่เป้าหมาย
ครับ
เนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยข้ามมาเที่ยวที่เกาะล้านในแต่ละวันเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็จากสถิติการเข้ารับบริการเจ็บป่วยฉุกเฉินที่เข้าที่โรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ก็พบว่าพื้นที่นี้ก็มีการเจ็บป่วยการประสบอุบัติเหตุค่อนข้างสูงนะครับ เราก็มีการวางแผนร่วมกันนะครับในหลาย
ครับ
ๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไล่ตั้งแต่ทางเมืองพัทยานะครับซึ่งเป็นส่วนท้องถิ่นกับทางกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ซึ่งดูแลในเรื่องของภาพรวมทางด้านสุขภาพ แล้วก็ใช้ จุดแข็งของโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา ซึ่งทำในเรื่องของ iRescue เราเข้าพื้นที่นี้มาประมาณ
ครับ
4 ปี
อืม
นะครับ เริ่มจากการปฐมพยาบาล
ครับ
ดูแลการเจ็บป่วยเบื้องต้น ไปจนถึงการกู้ชีพในชั้นสูง
อืม
นะครับ จนสามารถที่จะสร้าง role model นะครับต่อยอดจากผู้เข้ารับการอบรม
ครับ
แล้วก็พัฒนาต่อยอดมาจนสามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้
ผมจำได้ว่าที่ผมคุยกับอาจารย์ครั้งแรกนะครับ เราทำเกี่ยวกับโครงการสำหรับเด็กนะฮะ
ครับ
ว่ายน้ำให้เป็น
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้เรามาถึงระดับผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือกับผู้ใหญ่หรือว่าช่วยเหลือกับคนอื่นได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นว่านักท่องเที่ยวเยอะมากอย่างเงี้ย
ครับ
เหตุที่เกิดที่เกาะล้านส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในส่วนของอุบัติเหตุทางน้ำไม่ว่าเรือชนกันหรืออุบัติเหตุ ทางด้านเจ็ตสกีหรือว่าคนจมน้ำ
ครับ ครับ
เรามีหลักการแนวความคิดในการ ช่วยเหลือเขายังไงบ้างครับตอนนี้
เราจะพัฒนาผู้ประกอบการที่ทำงานใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวเนี่ยให้มีองค์ความรู้เพียงพอที่จะช่วยเหลือเบื้องต้น
ครับ
ไปจนถึงการช่วยกู้ชีพขั้นสูงก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล
ครับ
เรามีการเข้ามาสนับสนุนหน่วยบริการของทางเมืองพัทยา
ครับ
ซึ่งตั้งคลินิกอยู่วันนี้
อืม
ในการสนับสนุนแพทย์และอุปกรณ์ที่จำเป็นเข้ามา
ครับ อืม
เรามี การพัฒนา service ในเรื่องของการ ต่อเรือพยาบาลที่ใช้ในการรับส่งระหว่างฝั่งมาสู่เกาะ
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ต่อยอดมาเราทำกู้ชีพมาช่วงหนึ่งแล้วนะเราก็มาแตะในเรื่องของกู้ภัย
อืม
โดยการใช้ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์
ครับ
เข้ามาพัฒนากลุ่มเป้าหมายที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเพื่อให้สามารถทำงานทางด้านกู้ภัยเพิ่มเติมได้ด้วย
ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับสำหรับ บุคคลหรือชุมชนในเกาะล้านแห่งนี้ครับ
ครับเนื่องจากกระบวนการในการทำงานเนี่ยเราเริ่มจากวิเคราะห์ปัญหาในชุมชนร่วมกันกับทางภาคท้องถิ่นแล้วก็ผู้นำชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่ทางพื้นที่เองเนี่ยต้องการ
ครับ
นี่ก็จะตรงกับความต้องการของผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้ามาแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือค่อนข้างดีนะครับ
สิ่งที่อาจารย์มองเห็นว่าตอนนี้ เราต้องมอบความรู้ต้องมอบทักษะให้เขาเป็นอย่างยิ่งเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรครับในการช่วยเหลือชีวิต
ในส่วนของการปฐมพยาบาลการกู้ชีพเนี่ยเรามองในเรื่องของความครอบคลุม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะขยายผลทำให้ ผู้ประกอบการบนเกาะเนี่ยมีองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยมากที่สุดนะทั้งในส่วนของร้านอาหารเจ็ตสกีมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับหรือผู้ประกอบการอื่นๆฉะนั้นถ้า
ครับ
coverage เราได้ดีเนี่ยโอกาสที่ผู้ประสบเหตุจะได้รับการช่วยเหลือในทันท่วงทีเนี่ยสูง นะครับในส่วนของการกู้ภัยเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องของการ จัดระบบในการทำงานร่วมกันระหว่างภาคท้องถิ่นทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทางภาคเอกชนเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเวลาเกิดเหตุจริงครับ
ครับ คาดหวังไหมครับว่า องค์ความรู้ตรงนี้ที่เรามอบให้กับเขาเนี่ยมันจะขยายแล้วว่าอนาคตเนี่ยเราจะทำอะไรเพิ่มบ้าง
ครับ เนื่องจากทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเนี่ย เรามีเป้าประสงค์ในการที่จะเป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ครับ
ฉะนั้นเราจะต้องพัฒนาการรักษาพยาบาลของเราเนี่ยให้สามารถรักษาโรคที่ซับซ้อนได้มากยิ่งขึ้นและเช่นเดียวกันเนี่ยเราจะต้องขยายองค์ความรู้นี้ลงสู่ชุมชนด้วยนะครับในพื้นที่ที่มีการท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมีคนเดินทางจำนวนมากเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถจะทำให้องค์ความรู้ของเราเนี่ยกระจายเข้าไปให้เต็มพื้นที่เนี่ยก็จะทำให้เป็นเมืองที่มีความปลอดภัย
ครับ
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเกิดเหตุใหญ่ๆขึ้นเนี่ยเราเองก็มีประสบการณ์ว่า เราไม่ได้ทำงานในส่วนของพัทยาแต่เพียงอย่างเดียวแต่เราทำงานในนามของประเทศชาติประเทศไทย
ครับ
ถ้าพัทยาทำได้ดีก็แปลว่าประเทศไทยทำได้ดี
อืม
ถ้าพัทยาพลาดเราก็สูญเสียชื่อเสียงทั้งประเทศชาติไปด้วย
อื บางทีครับอาจารย์ครับเราเห็นเวลาคนเขาจมน้ำลอยคออยู่ในน้ำเนี่ย แล้วบางทีเขาหยุดหายใจขึ้นมาเนี่ยครับจมน้ำเลยเนี่ยเราช่วยขึ้นมาเนี่ย หลักสำคัญที่ ผมสังเกตนะในการฝึกอบรมหรือ ในการช่วยเหลือเนี่ยการทำ CPR หรือเขาเรียกว่าปั๊มหัวใจใช่ไหมครับเนี่ย มัน ในมุมมองในมุมมองของคนที่เห็นนะเอ๊ะเราทำถูกต้องวิธีไหมแล้วเราจะมีอะไรเข้าไปเสริมเข้าไปช่วยเหลือเขาได้บ้างในเรื่องของการทำให้ถูกต้องนะครับ
ครับ เรียนว่าในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือว่าบาดเจ็บฉุกเฉินเนี่ยกรณีที่มีการหยุดหายใจหรือว่าหัวใจหยุดเต้นเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการเข้าช่วยเหลืออยู่อย่างเรายึดตามมาตรฐานนะครับของทางอายุรแพทย์โรคหัวใจนะครับซึ่งก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ
ครับ ครับ ฮะ
นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยในระดับของการอบรมเนี่ยเราจะแบ่ง นะฮะเราจะแบ่งว่าในระดับของประชาชนทั่วไปที่รับการอบรมเนี่ยเราควรจะสอนประมาณไหน
ครับ
step จะเป็นยังไงซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันในกรณีที่เป็นขั้นที่สูงขึ้น
ครับ
หรือว่าอยู่ในมือของแพทย์พยาบาลที่ประสบเหตุเนี่ย step อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนบ้าง
อืม
นะครับแต่เนื่องจากเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนเนี่ยในการอบรมให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็จะใช้หลักสูตรที่เป็นพื้นฐาน step ที่เป็น step เดียวใช้กับทุกกรณีนะครับ
เราคาดหวังไหมครับว่าทุกคนที่มารับการอบรมเนี่ย จะต้องทำได้ทั้งหมดครับอาจารย์
ครับในส่วนของการอบรมเนี่ยเนื่องจากว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการคัดเลือกแล้วทางชุมชนเองก็ มีส่วนร่วมในการที่จะเข้าร่วมโปรแกรมตั้งแต่ต้นนั้นในส่วนของความตั้งใจเนี่ยมีอยู่แล้ว
อ๋อแสดงว่าใจมาอยู่แล้วแหละเขาตั้งใจที่จะเอาแบบให้เต็มที่
นะครับ แล้วก็ ครับหลักสูตรที่เราเตรียมมาในส่วนของการ สอนในเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลแล้วก็กู้ชีพเนี่ยก็เป็นหลักสูตรที่
ครับ
มีชั่วโมงการอบรมที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ใช้วิทยากรที่มีความรู้ความชำนาญจะมี pre-test post-test เพื่อที่จะให้มั่นใจว่า บุคลากรที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยสามารถที่จะมีความรู้ความเข้าใจไปช่วยเหลือได้
ครับ อืม
แล้วก็หลังจากที่มีการอบรมแล้วเนี่ยในกลุ่มเป้าหมายที่อบรมแล้วเราจะ refresh ให้ทุกปี
ครับ
นะเราจะมีการ
โอ้โห
reunion ศิษย์เก่าที่ผ่านการอบรมไปแล้วเข้ามาแสดงความยินดีกับผู้เข้ารับการอบรมในปีนี้
ครับ ครับ
ก็จะมีการ แชร์ประสบการณ์แล้วก็มา refresh คอร์สกันนะครับ
ครับ อาจารย์ครับผมมองว่าคนที่เข้ามาทำงานจิตอาสาเขาเรียกต้องเรียกว่าจิตอาสา แล้วเขาได้รับองค์ความรู้ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ประสบเหตุเนี่ยผมว่ามันเท่มากเลยครับแล้วเขาแบบเหมือนมีความภาคภูมิใจต่างๆนะครับแล้วยิ่งมีการ จัดกิจกรรมนี้บ่อยๆมีการเข้ามารุ่นแรกเข้ามาบอก ประสบการณ์กับรุ่นที่กำลังจะเกิดขึ้นมาเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับตรงเนี้ยครับเราคาดว่าตั้งแต่ที่เราทำมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ครับ
กับปัจจุบันเนี้ย มันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เนื่องจากเราดำเนินการเรื่องของ iRescue ทั้งโปรแกรมเนี่ยมาต่อเนื่อง4
ครับ
ปีจะเข้าปีที่ 5 แล้วเนี่ย
ผมว่ามันยากมากเลยนะ
นะเราก็มีชุมชนของนักปฏิบัติ นะก็คือคนที่ผ่านการอบรมแล้วได้นำไปใช้จริง
ครับ
นะเวลาที่เขาประสบเหตุจริงช่วยจริงๆเนี่ยเขาก็จะออกมาถ่ายทอดประสบการณ์บางคนก็ record นะฮะถ่ายภาพหรือถ่ายอะไรเก็บไว้แล้วก็มาแชร์กัน
ครับ
เราก็พบว่าการเสริมพลังให้กับทีมเนี่ยก็จะช่วยให้เขา มีการอัปเดตองค์ความรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มประสบการณ์ไปนะครับ
อืม
ในส่วนของโรงพยาบาลเองเราไม่ได้มองเรื่องนี้ว่าจะต้องเป็นกลุ่มของคนที่อาสาสมัครเข้ามาทำเรามององค์ความรู้ในเรื่องของการช่วยเหลือ
อืม
ผู้ประสบเหตุหรือว่าการกู้ชีพเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเป็นองค์ความรู้ที่ประชาชนทั่วไปพึงมี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้มองแค่พื้นที่เป้าหมายเพียงแค่เกาะล้านแต่เพียงอย่างเดียวจะเห็นว่า
อืม
iRescue เป็นโปรแกรมที่ครอบคลุมไปถึงโรงแรมบนฝั่ง
ครับ
นะฮะ ร้านอาหารที่อยู่บนฝั่งกลุ่มผู้ประกอบการอื่นๆลงไปถึงกลุ่มนักเรียนที่เร
อ๋อิ่
มอาจจะเข้าใจแล้วนะเราก็จะปูพรมไปแล้วก็จะตั้งเป้าว่า องค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยควรจะมีอยู่ในประชาชนทั่วๆไปในพื้นที่อันนี้ถือเป็น mission ที่โรงพยาบาลตั้งใจจะดำเนินการ
อ๋อถือว่าการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ย ทุกคนน่ะสามารถเอาไปใช้ได้ถ้าเกิดประสบ เหตุด้วยตัวเองเนี่ยกับคนในครอบครัวเองเราก็สามารถที่เอาไปใช้ได้
ครับ ถูกต้องครับในต่างประเทศเนี่ยประชาชนจะถูกอบรมเรื่องนี้เข้ามาค่อนข้างดีบ้านเราจะยังไม่ได้ดำเนินการในส่วนนี้มากนักอย่างไรก็ตามเนี่ยเทคโนโลยีในการช่วยชีวิตสมัยใหม่ยกตัวอย่างเช่น
นะฮะ
เครื่อง AED ซึ่งเป็นเครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติเนี่ยเราสามารถที่จะมาติดเอาไว้
ครับ
ตามจุดต่างๆเวลาที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยประชาชนที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้เลย
ครับ อืม
ซึ่งก็จะลดอัตราความสูญเสียได้เยอะมาก
อืมถึงว่าคำเนี่ยครับเครื่อง AED เนี่ย เราจะได้ยินบ่อยครั้งขึ้นนะครับเอ๊ะเราก็ว่าเอ๊ะมันคือเครื่องอะไรนะมันเป็นเครื่องอะไร
ครับ
มันคือเครื่องอะไรครับอาจารย์ไอ้ AED เนี่ย
ครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับช่วย ตรวจจับการเต้นของหัวใจนะครับแล้วก็จะสามารถปล่อยคลื่นไฟฟ้าเข้ามาทำการกระตุกหัวใจเมื่อมีความจำเป็นได้ด้วยตัว machine ของมันเองแต่คนใช้นี่ก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจ
ครับ อ๋อ ครับ
ในการใช้เครื่องมือเครื่องมือจะถูกออกแบบมาให้ใช้ไม่ยากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย step ในการใช้ต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีการเรียนรู้บ้าง
อืม
ซึ่งในต่างประเทศนี่ใช้ตรงนี้กันเป็นมาตรฐานแล้วนะ
มุมมองของอาจารย์ครับมองว่า เรายังเรามีความพร้อมไหมในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ครับ
จริงๆณปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนเนี่ยนะก็ตื่นตัวเรื่องนี้มาก
อืม
ครับจะสังเกตว่าในหลายๆพื้นที่ในประเทศเราเนี่ยในสนามบินเริ่มมีอุปกรณ์AED นี้ติดอยู่
ครับ
ในพื้นที่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามอย่างที่เรียนครับว่าการลงทุนเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต้องมาควบคู่กันกับการ training
อืม
นะครับงั้นทางของเราก็ยังให้ความสำคัญเน้นหนักมาทางด้านของการ training มาก
อืม
ในห่วงเวลานี้นะครับ
เพราะถ้าเรา training หรือฝึกฝนเนี่ยมันก็จะเกิดทักษะขึ้นมา
ครับ
เวลาเกิดเหตุขึ้นมา มันจะได้ตั้งสติและทำอะไรได้ถูก
ครับ
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาบางทีเนี่ยเรารู้มีความรู้ว่าทำอะไร1 2 3 4แต่บางทีมัน มันตื่นเต้นไงนะฮะการ training การฝึกฝนก็จะสามารถให้เรา ไม่ตื่นเต้นไม่ประหม่าแล้วก็มีสติอยู่ตลอดเวลานะครับโอ้สุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยครับในเรื่องของการดูแลตัวเองเวลาไปเที่ยว
ครับ ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณเนื่องจากเราทำ
ครับ
iRescue มา เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยเราพบว่าการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆเนี่ยช่วยให้เรา
ครับ
มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นไล่มาตั้งแต่ทางเมืองพัทยาทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ซึ่งอนุเคราะห์เรื่องของครูฝึกให้เราอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ก็ทำให้เราสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับก็อยากจะฝากว่าเวลาที่เราเดินทางนะครับไปท่องเที่ยวไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยก็อยากจะให้มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของสุขภาพนะครับมีการ ตรวจสอบสภาพอากาศนะครับจุดอันตรายต่างๆในพื้นที่ที่เราจะไปนะครับตรวจตราเรื่องของยาประจำตัวนะถ้ามีความจำเป็นก็อาจจะต้องขอพบคุณหมอนะครับเพื่อเตรียมร่างกายก่อนนะฮะเบอร์ติดต่อฉุกเฉินสถานพยาบาลฉุกเฉินที่เวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้อย่างทันท่วงทีนะครับก็ขอฝากให้เตรียมข้อมูลพวกนี้ให้มีความพร้อมเพื่อเวลาท่องเที่ยวจะได้ปลอดภัยแล้วก็เดินทางอย่างสนุกสนานครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
ครับคุณผู้ชมครับพบกับเราในช่วงหน้าครับช่วงหน้าเราจะพาไปพบกับวิธีการฝึกนะครับว่าเขาฝึกกันยังไงครับพบกับครูฝึกที่เขาเรียกว่ามือฉมังเลยครับในเรื่องของการกู้ภัย เดี๋ยวกลับมาครับ
พวกเขากำลังทำเพื่อคนที่เขารัก ไม่ต้องงงครับ เพราะทั้ง3คนกำลัง ส่ง SMS เพื่อขอรับหมวกกันน็อกฟรี แค่ส่ง SMS มาที่ 4554123 พิมพ์ TH 222 เพราะบอกว่าคุณจะนำหมวกกันน็อกที่ได้ไปให้ใคร เพราะอะไรตามด้วยชื่อและเบอร์โทรศัพท์ เหตุผลของใครโดนใจเรา รับไปเลย หมวกกันน็อกห่วงใครให้ใส่หมวก อย่าลืมห่วงใครให้ใส่หมวก ชุมชนของคุณก็เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่แบบนี้ได้ แบบนี้ก็ได้ นี่ก็ยังได้ หรือจะแบบนี้ก็ได้ แค่ส่ง SMS มาที่ 4554123 พิมพ์ TH 222 ตามด้วยชื่อและจังหวัดที่คุณอยู่ เพื่อขอรับสติ๊กเกอร์พื้นที่ปลอดบุหรี่ ของ่ายได้ไว ชุมชนปลอดภัยจากควันบุหรี่ ที่สำคัญฟรี มาร่วมทำให้ชุมชนของคุณเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่กันเถอะครับ
นี่คือกล่องรับสัญญาณระบบ SD เพียงแค่คุณถอดสายเคเบิลทีวีเก่าออก นำตัวแจ็คที่มีให้ต่อเข้าเคเบิล in ที่กล่องรับสัญญาณ และนำสายสัญญาณเคเบิลทีวีต่อเข้ากับหัวแจ็ค ต่อสายสัญญาณที่มีให้เข้าที่กล่อง SVTV Digital Box SD เสียบสายสัญญาณเข้าที่ทีวี เพียงแค่นี้คุณก็ได้รับชมสัญญาณภาพได้อย่างชัดแจ๋ว โทร 038 765 184-6 081 345 9412
กลับเข้ามาสู่รายการมองชลครับตอนนี้ผมอยู่กับครูฝึกที่มีประสบการณ์นั้นมากมายเลยครับเกี่ยวกับการช่วยชีวิตกู้ภัยต่างๆนะครับทางน้ำนะครับผมอยู่กับเรือเอกโซเวกพ่วงมาลังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูครับครูเป็นครูฝึกมาแบบโอ้โหผมเห็นผลงานครูแล้วสุดยอดเลยครับครู
ครับผม
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับทางน้ำนะ ตอนนี้ครูมองว่าการช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยผู้ประสบ เหตุเนี่ยทางน้ำเนี่ยตอนนี้ ทางเมืองพัทยาทางคนในชุมชน มีความพร้อมมากน้อยขนาดไหน
ครับผมอันนี้ผมจะบอกว่า ในเรื่องขององค์บุคคลนั้นบางส่วนบางคนก็จะมีนะครับจะได้อยู่แต่บางคนนั้นก็ยังไม่ได้เช่น ทางกาดทางอะไรต่างๆเนี่ยความรู้ทางด้านองค์บุคคลนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับการช่วยเหลือต่างๆและวิธีการต่างๆนะครับในส่วนของการช่วยเหลือบุคคลที่เป็นบุคคลคนเดียวเนี่ยโอเคอันนั้นก็คือมันจะง่ายๆแต่ที่เราในการฝึกเนี่ยตอนนี้ผมก็มุ่งเน้นเรื่องของ
ครับ อ่า
เราต้องเจอผู้ป่วยจำนวนมากๆเช่นเรือผู้ป่วยฟั่มจมนะครับจำนวนมากๆเรือข้ามฟากจมเนี่ย
โอ้ อืม
จำนวนมากๆเนี่ยเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไร
โหล่าสุดนี้ผมที่เป็นข่าวนะเรือสปีดโบ๊ทชนกันตู้ม
ครับผม ครับผม
ลอยคออยู่ในน้ำกัน 30-40 คนอย่างเงี้ยเราจะช่วยเขายังไงใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ครับผมอันนี้คือความสำคัญของการช่วยเพราะฉะนั้น คนที่จะเข้าไปช่วยก่อนเนี่ยคือจะเป็นทีมในเรื่องของปภ.หรือทีมซา
ครับ
นะครับหรือทีมของอาสาสมัครต่างๆพวกนี้ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ความสามารถของเขานั้นมีผลต่อการช่วยเหลือของผู้ประสบภัยอย่างยิ่งเช่น
อ่า
การช่วยเหลือเราจะช่วยก่อใครก่อนเราจะช่วยใครหลังนะครับเขาเรียกว่าการคัดแยกผู้ป่วยเพราะฉะนั้นอันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของระบบบัญชาการ
ครับ
นะครับระบบบัญชาการถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีระบบบัญชาการเข้ามาตรงต่างนะการบริหารจัดการในเรื่องของทีม
ครับ
ในเรื่องของการประสานงานไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายหัวหน้าฝ่ายทีมฝ่ายทางด้านการแพทย์โรงพยาบาลต่างๆนะครับก็จะได้รับการประสานงานอย่างดีแล้วก็ระบบก็จะเข้ามาในเรื่องของ
ครับ
จะไม่มีการติดขัดนะครับแล้วก็ทำงานได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นตอนนี้ผมก็พยายามที่จะสอนนะครับหลายๆกลุ่มหลายๆคนนะครับที่จะให้เกิดระบบบัญชาการนี้ร่วมกับการช่วยเหลือ ผู้ประสบภัย
ครับ
นะครับต่างๆเพื่อให้ ทำงานไปด้วยดีครับผม
แสดงว่าเราต้องแบ่งเป็นภาคส่วนภาคส่วนไปคนที่เข้าไปถึงเหตุก่อน กลุ่มแรกก็คือ ปภ
ถูกต้องครับ
กู้ภัยต่างๆแล้วจากนั้นก็จะมีกองบัญชาการศูนย์บัญชาการถ้าเป็นเหตุใหญ่ๆนะ
ใช่ครับ ครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย หน่วยคือหัวหน้ายกตัวอย่างง่ายๆคืออย่างเกาะล้านก็จะมีหัวหน้าของเกาะล้านนะครับเป็น
ครับ ครับ
ICS
อ่าฮะ
นะครับเป็นหัวหน้า ICS เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาทำงานปุ๊บเนี่ยจะต้องมารายงานตัวกับ ICS
ครับ
ICS จะสั่งการเข้าไปช่วยเหลือนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนนะครับแล้วหัวหน้าส่วนต่างๆก็จะประสานมาที่
อืม
ICS และจะมีในส่วนของเขาเรียกอะไร ฝ่ายทางด้านการแพทย์เพราะฉะนั้น
ครับ
คนที่ออกไปก็จะประสานทางด้านฝ่ายทางด้านการแพทย์ด้วยนะครับ
อ๋อหน่วยต่างๆเหล่านี้เราต้องทำงานประสานกัน
ถูกต้องครับ
พอจาก ICS ขึ้นมาคือบัญชาการ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมีหน่วยแพทย์ ใช่ไหม
ถูกต้องครับ คืออันนี้คือหัวหน้าใหญ่สุดก็คือจะเป็น ICS หัวหน้า ICS แล้วก็จะมีส่วนประสานที่เรียกว่า
ครับ
HMOC เนี่ยจะเป็นฝ่ายทางการประสานงานทางด้านการแพทย์เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของฝ่ายทางด้านการแพทย์ใน
ครับ
HMOC เนี่ยจะรู้เลยว่า โรงพยาบาลเนี้ยต้องประสานเลยครับว่าโรงพยาบาลเช่นในพื้นที่พัทยานั้นโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานั้นรับได้กี่เตียงผู้ป่วยหนักเท่าไหร่นะครับโรงพยาบาลบางละมุงรับผู้ป่วยหนักเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะอันนี้เป็นข้อมูลที่จะใช้ในเรื่องของการส่งต่อผู้ป่วยที่จะเข้าไปในการรักษา
ครับ
เพราะจะได้ไม่เกิดการประดังกัน
จะได้รู้ว่าคนนี้เป็น
ไม่ใช่ใช่ครับ
สาเหตุนี้รักษาแบบนี้ เกิดเหตุนี้หัวแตก
ใช่
กระดูกหักก็ต้องรักษาแบบนี้ก็ไปโรงพยาบาลนี้
อันนี้เป็นการแบ่งการทำงานเพื่อไม่ให้เกิดการคับคั่งอย่างเช่นที่บอกแล้วว่าถ้าบอกว่าโรงพยาบาลบางละมุงรับผ่าตัดได้4เคส
ครับ อ่าฮะ
แต่ถ้าเราส่งไป10เคสเป็นไงครับได้ปฏิบัติการได้ไหมไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องส่งได้แค่4เคสพอ4 เคสแล้วก็เป็นไงครับจบแล้วก็ส่งโรงพยาบาลอื่นใช่ไหมครับ
ไม่ได้เกิน อ๋อ อืม
แล้วก็อาจจะตั้งศูนย์บัญชาการส่วนหนึ่งที่ฝ่ายการแพทย์ที่มาตั้งเนี่ยอาจจะรับเขียวจำนวนมากอะไรตรงนี้เป็นการแบ่งหน้าที่กันไปเพื่อให้เกิด
ครับ อืม เราจะแบ่งประเภทของการบาดเจ็บ
ใช่ครับถูกต้อง
ก็เป็นแต่ละสีแต่ละสี
ถูกต้องครับ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
และการบริหารจัดการตรงนี้มันจะทำให้การโฟลว์ของงานเนี่ยได้ดีขึ้นโดยเฉพาะผมบอกแล้วที่สำคัญคือการที่จะไม่ให้ติดขัดก็คือในเรื่องของ ทีมที่จะเข้าไปช่วยเหลือนั้นต้องเข้าไปในงานกับ ICS เขาจะรู้เลยว่าการทำงานทีมนี้เข้าไปประเมินแล้วถ้าเขาทำงานไม่ได้หรือทำงานขาดคนหรือต้องการคนเพิ่มเติมเขาก็จะรายงานกลับมา
ครับ
ขอว่าผมเนื่องจากว่ามีคนไข้มากครับ
ครับ
ผมต้องการกำลังพลเพิ่มทีมที่มารายงานตรงนี้เช่นเอาง่ายๆอีกทีมเข้ามารายงานเขาก็จะรู้อ่ะส่งทีมนี้เข้าไปช่วยเหลือส่งทีมเข้าไปแล้วยัง ไม่พอเพียงอ่ะส่งอีกทีมหนึ่งเข้าไปใช่ครับตรงนี้การทำงานยังเป็นระบบง่ายๆครับแล้วก็มีการส่งต่อกันแล้วมีนายเพียงคนเดียวมันจะทำให้ไม่เกิดการสับสน
งั้นแสดงว่าทีมที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยสำคัญมากเพราะนั้น
ใช่
เราต้อง อบรมเราต้องสอนเขา
ใช่ ถูกต้อง
ให้ถูกต้องให้ถูกวิธี
ใช่ครับ
หลักๆเลยตอนนี้เราสอนอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยอย่างหลักสูตรนี้วันนี้ผมสอนครับหนึ่ง องค์บุคคล จะต้องได้ นะครับองค์บุคคลจะต้องได้ทุกคนจะได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือชีวิตทางน้ำ
ครับ
การ คัดแยกผู้ป่วยหน้างาน
ครับ
นะครับที่ออกไป
ที่เราเห็นที่ใส่ชูชีพที่เสื้อส้มๆนี่นะ
ใช่ครับผู้นี้จะต้อง เมื่อเจอเหตุแล้วผู้ป่วยจำนวนมากจะต้องทำได้
ครับ
สองคือระบบ ICS การติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยบัญชาการ
ครับ
ในแต่ละจุดจะต้องได้เพื่อที่จะให้การทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับอย่างเช่นในการฝึกวันนี้
ครับ
ผมก็จะมีการสมมุติสถานการณ์ เรือ ข้ามฟากล่มจำนวน150 คนแล้วทีมต่างๆที่ได้รับการสอนวันนี้ ก็จะเข้าไปช่วยเหลือในการเข้าไปช่วยเหลือปุ๊บก็จะมีการรายงานไปยังศูนย์
ครับ
ICS
อืม
ว่าทีมผมเข้ามานะครับทีมผมเข้ามา
ครับ
ICS ก็จะแจ้งให้ทีม ไปดำเนินการถ้าทีมไหนไม่พอ ICS ก็จะแจ้งอีกทีมหนึ่งเข้าไปดำเนินการแต่การดำเนินการนั้นทีมที่เข้าไปทีมแรกถือว่าเป็นทีมทำไมครับทีมหลัก ทีมที่จะเข้าไปอีกทีมหนึ่งต้องเข้าไปรายงานตัวกับอีกทีมที่ทำงานอยู่นะครับเขาก็จะแจ้งว่าเราก็จะเข้าไปบอกว่า ทีมผมมีใครบ้างอะไรบ้างมีจำนวนกี่คน
อืม
นะครับเพื่อที่จะคนที่เขาทำงานอยู่เดิมเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาขาดอะไรเขาก็จะเอาเข้าไปทำงานในจุดๆนั้น
คือตอนนี้เรากำลังจะทำให้เป็นระบบขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเขาได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วก็ไม่แออัดในสถานที่ตรงนั้น
ถูกต้อง ใช่ครับ
อ๋อ แล้วหลักๆเนี่ยเวลาวิธีการที่สมมุติว่าเรือจมเนี่ยเวลาเราจะช่วยเขาอยู่ในน้ำอ่ะคุณครู
ครับผม
แล้วจะเอาขึ้นเรือเนี่ยมันลำบากไหม
โอ้เดี๋ยวไปดูการฝึกเลยครับผมที่มีการฝึกเทคนิคต่างๆในการที่จะช่วยผู้ป่วยเอาขึ้นจากน้ำไม่ว่าจะเป็นองค์บุคคลในเรื่องของใช้ตัวเปล่าในการเอาขึ้น
อ่า ครับ
หรือจะใช้อุปกรณ์ในการที่จะนำพาขึ้นเรือเราจะมีครับ
อืม อืม
ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บทางด้านคอหลังอะไรต่างๆเราก็จะมีการเรียนการสอนการฝึกกันอย่างจริงๆจังๆแล้วก็นำมาใช้
ครับ คิดว่าตอนเนี้ย บ้านเมืองเราอ่ะเขาตื่นตัวเรื่องนี้ขนาดไหน
ก็นะครับผมตอนนี้คือบอกง่ายๆนะครับตอนนี้การฝึกในเรื่องของ กู้ชีพกู้ภัยนะครับเป็นการฝึกที่ผมมองดูในประเทศเราเนี่ย พัฒนาไปได้เยอะนะครับแต่ ในบางองค์กรผมก็อยากให้เข้ามาเพื่อมาฝึกมาเรียนกันเพื่อที่จะให้เป็นรูปแบบเดียวกัน
อ่า
เพราะเราเป็นรูปแบบเดียวกันปุ๊บเพราะนั้นเมื่อมีข่าวหรือการทำงานมันจะเป็นในรูปแบบเดียวกัน
ครับ
มันจะเหมือนกับว่าการทำงานเข้ามาจอยกันเข้ามาจอยกันเข้ามากัน
ครับ
ระบบต่างๆมันจะเข้ามาโดยอัตโนมัติเพราะเรารู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ
อืม อืมแสดงว่าตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเราแล้วอย่างยิ่งนะครับเราเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยเป็นเมืองที่แบบขึ้นชื่อเลยเพราะฉะนั้นเราต้อง
ใช่ ครับผม
เรียนรู้เรื่องนี้กันเยอะๆนะครับ
ใช่
โอ้สุดท้ายอยากให้ครูฝากอะไรกับ ท่านผู้ชมที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเราจะมาเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับทะเลหรือทุกที่เลย ให้รู้จัก ความปลอดภัยในเรื่องของการดูแลตัวเอง
ครับผม อันดับแรกจริงๆแล้วในเรื่องการท่องเที่ยวหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเราเองนะครับ ตัวเราเอง เมื่อเราต้องทำกิจกรรมทางน้ำหรือทำกิจกรรมแล้วแต่สิ่งสำคัญคือหนึ่งเราต้องป้องกันตัวเองเช่น ทางการกิจกรรมทางน้ำทำอะไรครับเรามีอุปกรณ์เมื่อเกิดเหตุเราต้องประมาณการได้ว่าถ้าเกิดเหตุแล้วเราจะมีอะไรที่จะเป็นตัวที่ช่วยชีวิตเราได้บ้าง
อืม
นะครับเช่นการข้ามเรือ
ต้องมองก่อนเลย
มาตรงมีอุปกรณ์เลยชูชีพหมดถามว่าถุง ขวด พกไปได้ไหมนะครับตัวนี้คือเขาเรียกว่าเมื่อจะต้องทำกิจกรรมทางน้ำเราก็ต้องไปดูว่าเรานั้นมีอะไรเมื่อเกิดเหตุแล้วเรามีอะไรที่ทำให้เรานั้นปลอดภัย นะครับอันนี้อันดับแรกเลยสอง เมื่อเราตกเป็นผู้ประสบภัยเนี่ยเราจะแก้ไขตัวเองยังไงทำตัวเองยังไงเช่นการลอยตัวให้ได้นานที่สุดลอยตัวด้วยอุปกรณ์ลอยตัวด้วยอะไรต่างๆสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราจำเป็นต้องช่วยเหลือคนอื่น นะครับอันนี้สำคัญมากคือการช่วยเหลือคนอื่นนั้นจะช่วยเหลือได้ต่อเมื่อหนึ่งตัวเองต้องปลอดภัย นะครับสองการช่วยเหลือต้องช่วยเหลือด้วยอุปกรณ์เท่านั้น นะครับจำไว้เลยครับหลักๆสถานการณ์สิ่งแวดล้อมต้องปลอดภัยตัวเองต้องปลอดภัยเราถึงจะช่วยได้และ ร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นในรอบข้างที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดี นะครับสุดท้ายก็คือถ้าระบบ ถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์จำนวนมากๆเนี่ยก็คือมีระบบของการทำงานเข้ามาตรงนี้เข้ามาช่วย เราก็จะทำงานอย่างราบรื่น
โอ้โหนี่ครับนี่คือครูฝึกที่เขาเรียกว่าระดับแนวหน้าเลยครับในเรื่องของการฝึกกู้ชีพกู้ภัยนะครับต้องขอบคุณคุณครูด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ได้ความรู้มากมายครับคุณผู้ชมครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับมองชลวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ